สวัสดีครับวันนี้วันที่15ครับออกมาหามิ้มเหมือนเดิมครับ ช่วงปิดเทอมครับ สร้างรายได้ครับช่วงปิดเทอม เดี๋ยวมารอชมกันครับวันนี้จะได้สักกี่ลังครับ วันนี้มากับพานแจ็คพานฟิวครับ2พานครับวันนี้ เดี๋ยวมารอชมครับ หารังที่1ก่อนครับไปเดินเลาะๆดูครับ วันนี้มาหาหมายเขื่อนนะครับ ริมเขื่อนนะครับ เดินมาเจอกอไผ่ครับมาดูครับไม่ผิดหวังนะครับกอไผ่ แต่กอนี้เดินมาเจอ2รังเลยครับ นี่ครับรังแรกครับ ต่ำๆเลยครับนี่ น่าจะมองไม่เห็นนะครับในกล้อง เดี๋ยวรอชมครับ แล้วก็อีกรังหนึ่งครับอยู่ข้างบน กอเดียวครับ2รังครับนี่ ดำๆนะครับ ตรงปลายนิ้วผมครับ มาครับ เดี๋ยวมารอชมครับรังใหญ่ขนาดไหนครับ เดินมาดูพานแจ็คกับพานฟิวครับ พานแจ็คว่ากอนี้มี4รังเลยครับ กำลังขึ้นไปแล้วครับ เดี๋ยวมารอชมผลงานครับขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ ขึ้นมาบนกอไผ่ครับสูงมากครับ แต่ยากแค่ไหนก็ต้องเอาครับช่วงนี้น้ำหวานดีครับ ขึ้นมาช่วยพานแจ็คครับ ข้างบน
ราคาดีครับช่วงนี้
ราคาดีมากครับช่วงนี้ นี่ครับกอนี้4รังเลยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ พานแจ็คก็ได้ตัดคอแล้วนะครับผม พานแจ็คว่าน้ำหวานปิดตาครับ สวยมากครับรังนี้ เดี๋ยวมารอชมใกล้ๆครับมาแล้วนะครับผมลูกสวยมากครับ น้ำหวาน
ลงตรงไหนวะแซก
ฉ่ำๆเลยครับ
ลงตรงนี้ก่อน
เกือบ ปิดตาครับ เดี๋ยวมาชมรังต่อไปครับนี่ข้างล่างนี่ครับรังที่2นะครับผมก็ได้ตัดออกมาจากนู้นครับ รูๆนะครับ มุดเข้าไปตัดเอาครับเอายากมากครับตอนนี้อยู่บนกอไผ่ครับ นี่ครับ หัวน้ำหวานสวยมากครับ ปิดตาครับแต่รังขาดนิดนึงครับ รังขาดครับ นี่รังที่4ครับ กับพานแจ็คครับ สวยแล้วครับ เดี๋ยวเราชมกันด้านล่างครับ กำลังลงจากกอไผ่ครับ สูงมากครับ ไผ่น้ำเดี๋ยวรอชมด้านล่างกันครับ ลงมานะครับ จากกอไผ่น้ำครับ มาชมผลงานครับ4รังครับกอนี้ ครับ รังที่1ครับ นี่ครับ รัง2ครับ นี่ครับรังที่3นี่ครับรังที่4ครับ ไปครับเดี๋ยวไปรอชมกันต่อครับ อีก2รังฝั่งนู้นครับที่ผมบอกไว้ต้นคลิปครับเดี๋ยวไปรอชมครับมาจากกอไผ่นู้นครับ นี่ครับ4รังครับ เดินมาไม่ไกลกันนี่ครับ นี่มาดูกันครับนี่ รังที่5รังที่6ครับ นี่ครับ เดี๋ยวมารอดูผลงานครับ จะได้รังใหญ่ขนาดไหนครับ กอไผ่นี้ก็จะให้พานฟิวเอานะครับผมรังที่5กับรังที่6ครับ เห็นพานแจ็คบอกว่ารังสวยครับรังนี้ ครับ รังสวยมากครับหัวน้ำปิดตาครับ เดี๋ยวมารอชมกันครับตอนเอาเสร็จก็ได้ตัดออกมาแล้วนะครับ หัวน้ำสวยมากครับรังนี้ ใหญ่มากครับ เดี๋ยวมารอชมอีกรังครับ พานฟิวก็เหมือนเดิมครับ รอชมผลงานครับครับผมรังที่6สวยๆครับลูกอ่อน แต่น้ำไม่ค่อยปิดตาครับรังนี้ พานแจ็คโดนไป2แม่ครับรังนี้ดุครับ ไปครับตามหารังต่อไปครับ
ไม่ได้ถือมาได้พุ่นบ่
มาจากฝั่งนู้นครับ เลาะกอไผ่มาเรื่อยครับหมายเขื่อนเหมือนเดิมครับ เดินมาเจอแล้วครับรังที่7ครับ นี่ครับ ด้านในดำๆนะครับ แล้วก็เจอรังเล็กอีก2รังครับ กอนี้กับกอถัดไปครับ เดี๋ยวมารอชมผลงานครับที่7นะครับ ลงมาจากต้นไผ่แล้วครับ หัวหน้าปิดตาครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับรังสวยครับถอดนิดเดียวครับ ไปครับไปรอชมรังที่8ครับ ครับผม รังที่8ครับ น้ำหวานสวยมากครับนี่ครับ ฉ่ำๆเลยครับ รังที่8ครับ ไปครับตามหารังต่อไปครับ ย้ายหมายครับผม หมายเมื่อกี้น่าจะหมดแล้วครับ กอไผ่ริมเขื่อนครับ กำลังขับรถหาหมายข้างทางกันต่อไปครับ เดี๋ยวไปรอชมกันครับ จะได้รังที่8หรือไม่ครับไปครับมาแต่ทางเขื่อนนะครับ ที่บอกว่าเลาะตามทางมาเรื่อยๆครับ เจอต้นมะขามครับ พันฟิวเจอครับ เดี๋ยวผมให้ดูรังครับ รังอยู่ด้านบนนะครับ ชี้ให้ดูครับ นี่ครับตรงนั้นครับ เดี๋ยวในคลิปผมวงกลมให้ดูครับ พรานแจ็คกำลังขึ้นเอาแล้วครับ เดี๋ยวมารอชมผลงานครับที่9ครับพรานแจ็คก็ได้เอาลงมาแล้วครับ ลูกอ่อนสวยอยู่ครับ หัวน้ำปิดตาเหมือนเดิมครับ มาสวยๆแล้วครับรังนี้ เดี๋ยวไปหารังต่อไปกันครับรถมาครับจอดรถไว้ข้างทางครับว่าจะเข้าบ้านหากินข้าวครับ เดินมาเจอครับ
บิดแล้ว
รังที่10ครับ
ร้านนี้เดี๋ยวให้ร้านฟิวเอาครับผมเป็นใจ
รอชมตอนเสร็จครับ ที่10ครับผมตัดออกมาแล้วครับ รังสวยๆอีกแล้วครับ ดูครับหัวน้ำ เต็มครับแต่ยังไม่ปิดตาครับ ช่วงนี้สวยมากครับมิ้มใส่หัวน้ำ ไม้ก็นี่ครับข้างคลองครับมีสระน้ำครับก็ไปไม่ผิดหวังเหมือนเดิมครับ ไปครับไปชมกันต่อครับ เจอแล้วครับผม
พี่เอามึงนี้ได้นี่คืนตัวบวมเลย
จอดรถไว้ฝั่งนู้นครับ ที่ได้รังที่10เมื่อกี้ครับ เดินมาเจอกอไผ่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ กอไผ่ข้างน้ำนะครับไม่ทำให้ผิดหวังครับ นี่ครับตรงมือครับ นี่ครับข้างคลองครับ เดินมาจากฝั่งนู้นครับ จากเอารังที่10นี่ครับมาเจอรังที่11ครับ มันๆครับ รอชมครับ รังที่11ครับเอาเสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับผลงาน สวยๆครับดูน้ำครับ ใส่เกือบเต็มแล้วครับ จะปิดตาแล้วนะครับนี่ รังก็สวยอยู่ครับ นี่ครับ ไปครับรอลุ้นรังต่อไปครับจะเจอหรือไม่ไปครับทางกลับบ้านครับเดินมาดูกอไผ่ครับพานฟิลเจอครับ รังที่12ครับ ก่อนกลับบ้านครับไปหากินข้าวเที่ยงครับ หัวน้ำปิดตาครับ สวยแล้วครับ เดี๋ยวมารอชมตอนตัดคอนออกมาครับ คอนออกมาแล้วครับรังที่12ครับ นี่ครับ สวยมากครับรังนี้หัวน้ำ ปิดตาครับเต็มๆครับ เดี๋ยวได้ยินเสียงพานแจ็คว่าเจอรังที่13ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวไปรอชมครับ รังที่13ครับ พานฟิลกำลังเอาครับ ผมรอชมตอนเอาเสร็จครับ รังที่13ครับ เหมือนรังที่12เลยครับ สวยๆครับ น้ำเต็มครับแต่ยังไม่ปิดตา ช่วงนี้มิมใส่น้ำครับ หาง่ายมากครับแถวบ้านผม ไปครับไปจะเข้าบ้านแล้วครับทางกลับบ้านได้มาเพิ่มอีก2รังครับเป็น13รังครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับการหามิมครึ่งวันครับ ได้ทั้งหมด14รังครับ เพราะว่าฝนจะตกแล้วครับช่วงบ่าย
คือมาแล้ว
คือมาแล้วครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับครับ